สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้ วันนี้อยู่กับล้านหนึ่ง Channel นะครับอยู่ในช่วงล้านหนึ่งพาเที่ยวครับ วันนี้ล้านหนึ่งอยู่ไร่เพื่อเธอนะครับ อยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก ท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะหาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับล้านหนึ่งรีวิวให้ครับ วันนี้ที่ไร่เพื่อเธอ เดี๋ยววันนี้จะได้พบกับน้องน้ำขิงครับ เจ้าของไร่ผู้แสนสวยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแนะนำท่านผู้ชมหน่อยครับว่าไร่ของน้องน้ำขิงอยู่ที่ไหนครับ
ไร่เพื่อเธอของเรานะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับน้ำตกป่าหวายบ้านป่าหวายตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ครับ ได้ข่าวว่าช่วงนี้ดอกไม้กำลังเบ่งบานสวยงามมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เห็นเมื่อวานพี่หนึ่งดูในเพจนะครับ มีไร่เพื่อเธอกำลังแบบตอนนี้กำลังดังมากครับ พี่หนึ่งก็เลยอดใจไม่ได้ก็เลยต้องมาเองครับ เดี๋ยววันนี้รายการล้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมไปชมดอกไม้สวยๆในไร่ของน้องน้ำขิงนะครับ ไปกันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือดอกไม้อะไรครับ น้องน้ำขิงครับ
ดอกเสี้ยนฝรั่งค่ะ
ดอกเซียนฝรั่ง ทั้งหมดมันมีประมาณกี่สีคร่าวๆ
สีชมพู สีม่วง สีขาวค่ะ
โอเคเนาะเพราะว่ามันที่เราปลูกนี้ได้พันธุ์มาแบบคะสีใช่ไหมครับ หรือว่าเราตั้งใจให้มันเป็นแบบ ผสมกัน
หนูได้มาคัดสี
คะสีนะเดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมไป ชมดอกไม้อะไรอีกครับ
มากาเล็ต
มาการเร็ตเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับด้านหน้าก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าสะพานอะไรครับน้ำขิงครับสะพานไม้ไผ่ ทำมาเพื่อเธอโดยตรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อให้ลูกค้าเดินสะดวก
เดินสะดวกทำมาจากไม้ไผ่นะครับ ท่านผู้ชมแบบธรรมชาติมากมองไปข้างล่างก็จะเป็นไร่แล้วก็สวนด้านล่างจะเป็นอะไรครับ ด้านล่างที่เรามองไปด้านนู้น เป็นไร่ข้าวโพดหรือว่า
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดกำลังปลูกใหม่ใช่ไหมครับตรงนี้แหละครับคือ
มากาเล็ตค่ะ
มาการเรต มาการเรตนี้คือมีทั้งหมด มีสีเดียวใช่ไหมสีม่วง
คละสีค่ะ มีสีชมพู
อ๋อมีสีชมพูดอกมาการเรตนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้ชมประมาณเดือนไหนนะครับ น้องน้ำขิงครับ
ส่วนสงกรานต์เมษาน่าจะได้ชม
อ๋อสงกรานต์ก็พอดีเลย ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะมาเที่ยว ที่ไร่เพื่อเธอก็ช่วงสงกรานต์ดอกไม้ก็จะเบ่งบานพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีดอกอะไร ต่อไปก็เป็นดอก
คัตเตอร์ขาว
คัตเตอร์สีขาว คัตเตอร์สวยมากนะครับ ท่านผู้ชมช่วงออกดอกนี้จะขาวเต็มทุ่งไปหมดเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ นะครับ บรรยากาศดีมาก น้องน้ำขิงครับ ช่วยหันหน้ามาทางนี้หน่อยครับ ชมวิววิวสวยนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้ก็ เอาเจ้าของไร่นี่แหละครับ เป็นนางแบบให้กับรายการล้านหนึ่ง พาเที่ยวนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจธรรมชาติที่สวยๆ แล้วก็ดอกไม้มีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปชมดอกทานตะวันสีแดงกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ามีสีแดงเดี๋ยวไปกันครับ ครับได้ชมดอกไม้สวยๆที่ไร่เพื่อเธอนะครับ วันนี้น้องน้ำขิงพาเราชมดอกไม้สวยๆครับ มีดอกไม้หลายชนิดเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกอย่างมีดอกทานตะวันสีแดงครับ เพราะว่าล้านหนึ่งก็ไม่เคยเห็นครับ เพิ่งเห็นที่ไร่เพื่อเธอเป็นครั้งแรกครับ วันนี้ล้านหนึ่งอยากจะเชิญชวน ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องล้านหนึ่งนะครับ ให้มาเที่ยวที่ไร่เพื่อเธอนะครับ เป็นไร่เปิดใหม่ เสียค่าบริการเท่าไหร่นะครับ
ท่านละ 30 บาทค่ะ
ท่านละ 30 บาทครับ ท่านผู้ชมไม่แพงครับ มีดอกไม้หลายชนิดมาก มีทั้งดอก เสี้ยนฝรั่ง ดอกคัตเตอร์ แล้วก็มาร์กาเร็ต แล้วอีกอย่างอะไรนะ
เดซี่แล้วก็ทานตะวันค่ะ
เดซี่แล้วทานตะวันครับ ท่านผู้ชมที่ชอบเที่ยวนะครับ ล้านหนึ่งขอเชิญชวนเลยนะครับ ว่าไร่เพื่อเธอคุ้มมากๆครับ แค่ 30 บาทไม่แพงครับ ดอกไม้เยอะจริงๆ แล้วก็วิวสวยบรรยากาศสวยมาก วันนี้รายการล้านหนึ่งต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้น้องน้ำขิงฝากเบอร์โทรหน่อยครับเผื่อลูกค้าอยากจะติดต่อที่ไร่ครับ
ค่ะ ก็เบอร์โทรนี้เลยนะคะ 0967340545 ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ สนใจอยากจะมาเที่ยวที่ไร่เพื่อเธอก็เชิญได้นะครับ โทรมาก่อนก็ได้นะครับ วันนี้รายการล้านหนึ่งต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ